ทายาทธรรมของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ที่บำเพ็ญเพียรอยู่องค์เดียวณเทือกเขาพนมดงรัก สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับช่องพุทธคุณ108 ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของพระเกจิอาจารย์ เครื่องรางของขลัง และตำนานท้องถิ่น หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ท่านเป็นผู้วิเศษแห่งภูตะแบง เป็นตำนานของความศักดิ์สิทธิ์ที่ยุคเดียวกับหลวงปู่หมุน อริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญา น้อยคนจะรู้ว่าหลวงปู่สวงท่านมีทายาทธรรม ที่เก็บตัวห่างไกลผู้คน ตั้งสัจจะอธิษฐานไม่ตัดหนวดตัดเคราด้วยเหตุผลของครูบาอาจารย์มาสั่ง ท่านคือพระเหนือโลกรุ่นใหม่ที่มีตำนานคล้ายหลวงพ่อรุ่งเคราเหล็กของจังหวัดชุมพรในอดีต ท่านคือหลวงพ่อพรชัยพุทธสาโร หรือที่ลูกศิษย์เรียกท่านว่าหลวงตาชัยเคราเหล็ก ท่านเคยจะคิดตัดเคราของท่านหลายครั้ง เคยลองอธิษฐานว่า หากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระฤาษีต้องการให้ท่านไว้ ก็ขอให้เกิดเหตุอัศจรรย์ หลังจากที่ท่านอธิษฐานได้เพียงเดือนเดียว เคราส่วนหนึ่งก็ได้มัดรวมกันเหนียวแน่นจนทุกวันนี้ หากใครที่พบเห็นหลวงตาชัย ก็จะรู้สึกแปลกใจว่าท่านไม่เหมือนสมณเพศที่เราเคยคุ้นตา เพราะมีเคราที่ยาวจะรดหน้าอก ท่านไม่เคยตัดตั้งแต่สมัยบวชเป็นพระภิกษุ เนื่องด้วยก่อนที่ท่านบวช มีเสียงของครูบาอาจารย์มาสั่งท่านว่า ถึงเวลาเจ้าบวช เจ้าต้องไม่ปลงเคราปลงหนวด ให้ปฏิบัติแบบสัจจังบังบทหรือฤาษี ตามที่ครูบาอาจารย์ของท่านในอดีตปฏิบัติมา หลังจากที่ท่านบวช ท่านได้ธุดงค์รอนแรม ไปปฏิบัติที่เขาภูตะแบง ดินแดนแห่งพระเวทวิทยาคมของเขมร ขณะปฏิบัติอยู่นั้น ปู่ฤาษีผมยาว ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน ก็ได้มาสอนการปฏิบัติ โดยได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัว จนถึงเวลาอันสมควร ท่านก็จึงเดินธุดงค์กลับสู่ดินแดนไทย และไปกราบนมัสการหลวงปู่สวง ครั้นพบกับหลวงปู่สวง ท่านก็ตักข้าวพร้อมไข่ต้ม ให้หลวงตาพรชัยฉัน เมื่อหมดก็ตักให้ใหม่ หลังจากนั้นท่านก็ได้มาพำนับเชิงถ้ำเขาน้ำย้อย และในเวลาเดียวกันนี้ หลวงปู่สวงก็จะมาเที่ยวสอนธรรมะมาเยี่ยมเยือนอยู่เรื่อยๆ หลวงปู่พรชัยท่านเริ่มสร้างกุฏิหลังเล็กๆ เพื่อพำนักและปฏิบัติธรรม จนเป็นที่รู้จักในเรื่องของการปฏิบัติและช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติโยม ท่านยังได้สร้างรูปปั้นช้างเผือกงาเขียว เป็นช้างคู่บารมีที่รักษาดูแลท่าน และกำลังจะทำพิธีบวงสรวง จู่ๆ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ก็เดินทางมาในพิธี โดยที่ท่านไม่ได้ไปบอกกล่าว เป็นที่อัศจรรย์ใจแก่ญาติโยม ที่มาร่วมพิธีในวันนั้น หลวงปู่สวงท่านให้ไปตัดหวายขนาดเท่าหัวแม่มือ มาอุดใต้ท้องช้าง ต่อมาหวายที่หลวงปู่สวงอุดไว้ก็ทะลุยาวออกมา หลวงปู่พรชัยท่านจึงนำมาตัดแบ่งให้แก่ญาติโยมจนหมด และที่สำคัญ หลวงปู่สวง ท่านชอบให้หลวงปู่พรชัยสวดบาลีเป็นภาษาเขมรให้ฟังทุกครั้งที่พบหลวงปู่พรชัย มีครั้งหนึ่งช่วงหน้าร้อน หลวงปู่สวงมาเยี่ยมท่าน แล้วก็บอกหลวงปู่ให้ไปตักน้ำมา9ถัง ท่านก็ไปตักน้ำมาเพื่อจะส่งน้ำให้ พอท่านส่งน้ำให้หลวงปู่สวงแล้ว ยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยดี หลวงปู่สวงก็สั่งให้ท่านมานั่งบ้าง แล้วหลวงปู่สวงก็สวดบริกรรมคาถา แล้วก็ตักน้ำเทอาบให้หลวงปู่พรชัยจนตัวท่านเปียกหมด เหมือนกับว่าจะอุปถากท่าน ส่งน้ำให้ท่าน ท่านก็ส่งน้ำให้หลวงปู่พรชัยด้วย ท่านเล่าวิชาทำผ้าประเจียดให้ฟังว่า มีวิชาหนึ่งที่เขียนอักขระเลขยันต์ลงในผ้า แล้วเอามาโพกหัว มีผืนหนึ่งสามารถคุ้มครองได้หลายๆคน คือสมมุติว่ามีผืนหนึ่งก็เอาโพกหัวคนแรก แล้วก็สามารถเดินจับมือกันฝ่าดงระเบิดได้ และหลวงพ่อก็ยังสำเร็จวิชาพิชัยสงครามอีกด้วย เมื่อมีโอกาสอันสมควร ก็จะได้นำมาใช้สงเคราะห์ลูกศิษย์และญาติโยมตามสมเหตุสมผล เอกอุ วิชาที่ใช้ช่วยเหลือญาติโยม ที่ญาติโยมเข้ามาหากันหลายๆคน คือวิชาดูดวง ดูฤกษ์ผานาที ของท่านถือว่าหาที่ใดเปรียบได้ยาก ดังที่ท่านพูดให้ฟังว่า ท่านสามารถรู้แล้วว่าคนที่มาหาเป็นใคร แต่พูดมากไม่ได้ มีแต่ทักเอาธรรมดา เพราะครูท่านไม่ให้บอก ส่วนถ้าอยากรู้ลึก ต้องเก็บดอกไม้ธูปเทียน ใส่ปัจจัย บอกวันเดือนปีเกิดให้ท่านดู ถึงจะได้ดูลึกๆ ถามอะไรก็ได้ พิธีเสริมดวงบูชาโชค หลวงปู่ท่านกล่าวว่า การเสริมดวงบูชาโชค จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ มีโชค มีลาภ ครูหลวงปู่ท่านจะไปช่วยสิ่งที่ไม่สมหวังให้สมหวัง แต่การช่วยก็ต้องมีขอบเขต คิดดี ทำดี ย่อมสำเร็จ สิ่งที่ต้องเตรียม ดอกบัว9ดอก ไข่2ฟอง หลวงพ่อจะให้กิน ต้มก็ได้ ไม่ต้มก็ได้ มะพร้าว2ลูก ดอกไม้7สี ธูป19ดอก เทียน19เล่ม และค่าครูตามศรัทธา ปัจจุบันหลวงปู่ท่านไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่วัด แต่ท่านตั้งสำนักสงฆ์อยู่เพียงองค์เดียว ที่ผาน้ำย้อย จังหวัดศรีสะเกษ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ